อีแม่น่ะโทรหาผัวอีกแล้วบ่เนาะอีแม่น่ะเนาะ
โทรแล้ว
ฮะ
โทรแล้ว
โทรแหละ
อืม บ่ได้
บ่ได้ลงไปแล้วเนาะแม่ยากเวียก
แน่นอะไร
ถ้า ถ้าลูกบ่ได้ก็สิบ่โทรพี่น้อง
ว่าแต่ว่างนะ
โทรแล้วโทรถามเบิ่งยังบ่ได้ยังบ่โทร
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอในไสเขาเจ้าว่าเขาเจ้าไปหาเครื่องปั่นว่าน่ะแม่ เครื่องปั่นมักพริกข้าวคั่วน่ะ บ่แล้วคันเขาเจ้ามีแหละก็ไปปั่นซอยเขาเจ้า มันแล้วจากเมื่อ มางานศพเมือนแม่ใหญ่บ้านน้องแต้พี่น้อง แม่ใหญ่เจ้เกาเหลา บ่มีเครื่องปั่นบ่แม่อยู่เฮือนบ่มีเครื่องปั่นบ่ เนี่ยพอกำลังสันเขาเพนพี่น้อง ยิงจอยก็อยู่ใน บ่มีบ่ปะเอ้ย บ่มีเครื่องปั่นบ่ป่ะ
แต่ว่าเขามาทำมาใจ บ้ามันยังโมโห
นี่นะข้าวโพดมัน
มันแห้งแล้วมันเย็นแล้ว เขาปั่นแล้วมันเย็น
บ่มีเครื่อง
มาติดก่อน เอาโดดใหญ่นะมาติดถาดก่อนใหญ่นะมาติด เอาไข่ เออตอนนี้ผมมีหลักฐานบ่
บ่
พี่เอามาพี่มาพี่
นี่
ใหญ่มาตำ
เนาะ ถามแม่แม่ไปถามเขาเจ้าดูบ่มีเครื่องปั่นบักพริกบ่ คันบ่มีกะคันบ่มีกะ มีแต่ตำหั่นแหละ นี่เด้นี่นางแม่ นางอันนี้ออกมาแล้ว มันบ่ได้อยากแหละเด้อ ปลั๊กไฟอยู่ไส หาปลั๊กไฟมาก็ได้นางเดี๋ยวสิให้ป้าเอื้อยปั่น มันบ่ได้อยากแหลกได้อันนี้นะ
อืม
เราใส่ในเฮือนน่ะ คันบ่ปั่นเหิงๆ
อืม
ให้ใส่ได้ทีละหน่อยทีละหน่อย
เออใส่
เอาจะร้อยเขาจะไปมาผิด
ออกบ่ต้องออกเคยอยู่เจ้านำกัน
เฮ้ยสิจ้าหมอเดี๋ยวลูกเป็นขัวผู้เดียวก็พอแล้วลูกออกรถ
นั่งสูบกินช่วยกันลอยเออนั่ง
ไม่ถูกผู้เดียวก็พอแล้ว
<laughs> เออ นั่งอยู่หั้นแล้ว
ที่มูกที่ออกเฮ้ย ว่าไอ้นั่นซื้อผู้ไปยังแล้ว
โพสต์อะไรวะคน
กดตัวใดก็ได้
เดี๋ยวแล้วใช้กับปันมาเป็นไร
กดตัวใดก็ได้
โพสต์มาใส่
เออ
ปันมาเป็นคือกันได้เลย
เจ้ากะปิ้นมันเซิงบัดปั่นนี่
เออ
เออ มันจังเจ็บ
กระปุกเขาจะอยู่ใส่เนาะกระปุกกระปิกเขาจะ
ใส่ถุงยางนะเฮ้ย มีถุงยางอยู่
ถุงยางมาเลยเฮ้ยใส่มือ
ถุงยางเฮ้ย
เอาอะไร ทุกอย่างบ่
เออ
ใส่น้ำมือใส่ไปเธอไป
ทางไปจับ
อยู่ในบ่เคยย่างเข้าไปเอาไป อยู่เฮือนครัวน่ะ เข้าไปโลด ไปยับไปสวนนั่นไปเอื้อย ตู้ตัวนี้ใส่บ่เนาะ คือสิบ่ได้ใส่ เออ จุนั่งใส่ขากหลายสิปั่นบักพริก ปั่นพริก ปั่นพริกข้าวคั่ว ปั่นเฮิงก็บ่ได้ปะเอื้อยนี่นะ เครื่องร้อนแล้วก็นอก เราเห็นในเถียงน่ะ ปั่นไปละลายอันแล้วเครื่องร้อนแล้วก็นอกแล้วก็เรียบร้อย คันว่ามันเย็นพู้นยังมาปั่นอีก เปิ้นเจ้าอย่าใส่หลาย
ปั่น
มา มางานนั่น มางานศพแม่ใหญ่ แม่เจ้เกาเหลาพี่น้อง
อย่าเอา
มันผิดก็
อย่าเอาหูกับพี่สอง
อีน้องเลยสินอนเบิ่งบ่เมื่อไรนะสินอนเบิ่งอีสินอนเออสินอนเบิ่งอีน้องนะ สิตาเด้อ
มันบ่ได้แค่ก็ใหญ่ตัว
<laughs> ถุงยางบ่หุ้ม
ดูยางกู
โอ้ย
อะไรไหน
ตัวตรงยาง
บ่ บ่เป็นไปบ่ได้ถุงยางสิบ่หุ้มน่ะ
แม่นผูกลายมือลายตีนก็ยังหูบัดมือร้อยมันสิบ่หู
<laughs>
ไม่ร้อย ไอ้เมียเยอะไหมลูก
เจ้า
เจ้ากระเสียดลงมันถือล่องตีปะเอื่อย บ่ทันได้อันซุปแล้วเราปั้นเลย โอ้ยยังเป็นหน่วยอยู่
อยู่
จะแม่นส่องใกล้เนาะ
อายมันอายมันเข้าเลย มันเฮิงเติบก้อนเหรอ
เฮาผู้อยู่พี่ยังกินเนาะแม่ ฮะ ขัวหมูบ่ป่ะ นี่ได
ที่ขวดอันทอดนะไปทางไหนคือบ่เห็น เอามาทอดเอา
ใส่ถุงยางหั่นเด้ปะเอ้ย
เออ ทอดดาด
เออคันด่านนะโบเบิร์ตอาลี เออคันได้ยินแหละกะ <laughs> คันได้เล่นยินแล้วก็ล่วงเลยป้าก็ได้ จองตัวเจ้าทอดยาวๆได้สะป้า ย่านมันย่านน้ำมันพุ่งใส่เจ้าของ เออใครแหน่ได้ เฮาผู้อยู่พี่น่ะแสบดังแล้ว นั่นเด้เห็นว่าสิบ่จามคือหมู่ มันคือทนได้แท้ ตอนขัวหมูจามซุมเฮาปบจะแซมกระหนังเซยอยู่ เอา <laughs> เนี่ยน่ะก็เห็ดเนาะ เอาไปตั้งลงมันก็กดแล้วเหรอ <coughs> พระเมื่อแล้วพี่น้อง ฮันเดน่ะประกันภัย ป้าเอื้อยนางทนได้ขนาดเฮาผู้อยู่นอกนั้นจำปิดจำปาดอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ จามมาลีเฮ็ดซิวเฮ็ดซิวอยู่ขี้โมงย่อยแล้วเดี๋ยวนี้ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง พบกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสบายดี บรรยากาศในงานก็สิประมาณนี้พี่น้องคนก็สิบ่หลายปานใดเนาะมื้อนี้บ่แม่นมื้อมื้อนี้บ่แม่นมื้อปงเนาะวันอังคารพวกพี่น้องเอาลง เอาลงวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้วันอาทิตย์ เพื่อนางแตกล่ะพวก เอา